พวกเราเดินมาลึกเกินไปหรือเปล่า เราเดินกันมานานแล้วนานแค่ไหนแล้วนะ ประมาณสี่สิบนาทีได้ละมั้ง The Gate จะปิดในหนึ่งชั่วโมง ถ้าหากเราฆ่าบอสสำเร็จเราก็ยังมีเวลาเหลืออีกยี่สิบนาทีครับ
ตอนที่สาม
นี่ ขอโทษนะ ขอโทษเรื่องอะไร ก็ที่ต้องมาที่นี่เพราะผมเป็นคนโหวตให้สู้นี่นา ฉันโอเค นายไม่จำเป็นต้องห่วงหรอก เออ คุณโอเคจริงๆนะ ฉันบอกตามตรงเลยฉันโคตรจะไม่โอเค เฮ้ย นายเป็นบ้าอะไร เมื่อกี้นายเพิ่งถูกแทงมานะ ถ้าโดนสูงกว่านี้นายได้มีรูที่หัวใจไปแล้ว แล้วนี่ยังไม่นับแผลที่แขนขาของนายอีกที่ฉันเพิ่งจะรักษาให้ไปอีกน่ะ นายคิดอะไรอยู่ถึงโหวตให้สู้น่ะ ฮะ สมองสมองไปหมดแล้วใช่ไหม ว่าไงล่ะ ขอโทษครับ จริงด้วย ที่เรามีชีวิตอยู่เพราะคุณจูฮี เป็น healer rank B เราติดหนี้เธออีกครั้งแล้ว นี่นายรู้สึกผิดจริงหรือเปล่าเนี่ย ครับ เอ้อ งั้นถ้ารู้สึกผิดจริงล่ะก็เอาเป็นว่านายเลี้ยงข้าวฉันสักมื้อเป็นไง อะ เอ่อ อะไรของนายไม่อยากกินข้าวกับฉันงั้นเหรอ หึ ไม่ใช่ครับ เปล่าเลย ดูตรงนั้นสิ เจอห้องบอสแล้วล่ะ ฉันไม่เคยเห็นห้องที่มีประตูลักษณะนี้มาก่อนเลย แปลกจัง เฮ้อ รู้สึกถึงกลิ่นอันตรายโชยมาเลยว่ะ เออ มาขนาดนี้แล้วอยากจะกลับออกไปมือเปล่ากันหรือยังไง พวกเราอาจจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เข้าสู่ดันเจี้ยนแบบนี้ ใครอยากกลับก็เชิญ แต่ฉันจะเข้าไปถึงแม้จะต้องไปคนเดียวก็ตาม สกิลของคุณซียุยสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่แล้วนี่นา แล้วเขายังถือว่าเป็นสไตล์จู่โจมที่เจ๋งที่สุดในฮันเตอร์แรงค์ซีอีกทั้งหมดด้วย ชายคนนั้นถ้าไม่ติดว่าเขาอายุหกสิบแล้วล่ะก็ ป่านนี้คงอยู่กับกิลด์ใหญ่ๆไปแล้วล่ะ แล้วเราเข้ามาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าเราไว้ใจเขา ฉะนั้นเราควรตามคุณซองไปให้ถึงที่สุด เออ ใช่ ฉันเห็นด้วย เปิดง่ายกว่าที่คิดไว้ซะอีกแฮะ เข้าไปกันเถอะ โอ้ แสงไฟสวยมาก ฉันไม่เคยเห็นดันเจี้ยนแบบนี้มาก่อนเลย เอาล่ะ แยกย้ายกันไปสำรวจพื้นที่กันได้แล้ว เหมือนไม่มีใครเข้ามาที่นี่นานแล้วนะ รูปปั้นพวกนี้ดูแล้วน่าขนลุกมากเลยว่ะ พวกมันถือบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป บางตัวถือแม้กระทั่งเครื่องดนตรีแน่ะ พอเห็นยืนเรียงกันเยอะแบบนี้แล้ว ดูน่ากลัวดีจังแฮะ ว้าว ใครกำลังรู้สึกว่ามันกำลังมองมาที่พวกเราอยู่บ้างนะ โว้ว ว้าว ดูนั่นสิ ใหญ่มาก คงไม่ใช่บอสหรอกนะ ใช่ไหมนะ ไม่ใช่มั้ง มันก็แค่รูปปั้นนั่นแหละนะ นี่เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรที่คล้ายเป็นมอนสเตอร์อยู่ที่นี่เลย นั่นสิ อืม แม้แต่ตัวเดียวก็ไม่มีแฮะ หือ อะไรวะเนี่ย ผนึกเวทมนต์งั้นเหรอ คุณซอง มีบางอย่างถูกเขียนอยู่ตรงนี้ ผมคิดว่าคุณต้องอยากเห็นมันแน่ๆ นี่มันคืออักษรรูนนี่นา ไหนดูซิ บัญญัติวิหาร คาเทนอน ขั้นแรก บูชาพระองค์ ขั้นที่สอง สรรเสริญพระองค์ นี่ จินวู ละละละ รูปปั้นยักษ์ ขั้นที่สาม จงพิสูจน์ศรัทธาของเจ้า ดวงตามันกำลังเคลื่อนไหวมาเมื่อกี้ มองมาที่พวกเราด้วยนะ หา จริงเหรอ คุณคิดไปเองหรือเปล่า เอ๊ะ ความรู้สึกแบบนี้ ที่อยู่ๆบรรยากาศมันก็เย็นเฉียบขึ้นมา หากมันผู้ใดไม่ทำตามบัญญัตินี้ มันผู้นั้นจะไม่มีวันกลับไปได้อย่างมีชีวิต เฮ้ย ประตูปิด เอายังไงต่อล่ะทีนี้ แม่งเอ้ย ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว พวกแกทุกคนมัวแต่บ้าบออยู่นี่แหละ มันผิดตั้งแต่เข้ามาที่นี่แล้วเว้ย ฉันจะกลับ สมบัติบอสเหรอ ช่างแม่งดิ ใครอยากได้ก็เอาไปเหอะ ฮึ โชคดี ฮึ หยุดก่อน กลับมาอย่าเอามือไปจับประตู อะอะ ไอ้นั่นมันขยับ ชิบหายแล้ว เราต้องสู้กับไอ้พวกนี้เหรอเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ ดวงตาของมันเคลื่อนไหว ถ้านั่นเป็นเรื่องจริง อะ อะ อะ